คลิปวิดีโอนี้นะครับผมทุกคนผมอัดมาด้วยความบังเอิญนะครับมันเป็นการเหมือนผมคุยเล่นอยู่กับเพื่อนปกติอะไรแบบนี้แหละแล้วผมก็โดนเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ยปกติเห็นว่า moment การคุยกับเพื่อนของผมอะไรตรงเนี้ยมันรู้สึกฮาดีมันตลกดีคือมันคือการแบบที่แบบเราไม่ได้นัดกัน cast เกมมันเหมือน feeling ที่แบบว่าผมกับเพื่อนเล่นกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเจอกันทุกวันเล่นกันประจำอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยอัดบรรยากาศมาให้ดูนะครับทุกคำพูดทุกการกระทำคือไม่มีใครรู้ตัวว่าถูกอัดคลิปเลยนะครับมีแค่ผมคนเดียวแล้วผมก็อัดแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ครับคลิปนี้ก็ทำใจไว้รอแล้วครับว่าสร้างรายได้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคำพูดคำจามีคำหยาบเยอะครับมันเป็น feeling ที่คุยกับเพื่อนนะผมอาจจะไม่ได้ entertain อะไรมากนะครับผมเพราะว่าเพื่อนผมน่าจะ entertain เยอะแล้ว <laughs> มันด่าผมเละเลยอ่ะก็เป็น moment feeling ที่ผมเล่นกับเพื่อนแบบปกติโดยที่ไม่ได้นัดกันอัดคลิปนะครับก็ moment ประมาณนี้เป็นไงไปรับชมกันเลยครับ
คือ PUBG ping กูวิ่งอยู่20อ่ะแต่พอบางเกมแล้ว ping กูวิ่งเกือบ100อ่ะบางทีก็100มั่งวันนี้ก็100 200มั่ง
อัปเดตเกมอยู่นะครับ
ได้ครับพี่ตั้งนานที่พี่ไม่ได้อัปเดตเกมเองเหรอครับพี่ชายผม
ไม่กูนี่ไงเล่นในคอมไงฝึกเล่นในคอมด้วยเผื่อไว้แบบอัดคลิปกับพวกมึงไง
จริงครับ ใช่พี่ ใช่พี่เหมือนที่พี่บอกพี่จะ stream อ่ะพี่
stream มันเดียวแหละวันอื่นไม่ต้อง stream เดี๋ยวดังไอ้เหี้ยเชื่อกูเพื่อนมันจะใช้ชีวิตลำ
เออ เดี๋ยวใช้ชีวิตลำบากไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวไปห้างแต่แม่งคนลุมถ่ายรูปไปเหี้ยเดี๋ยวพี่กูไม่ได้ซื้อของ
เออ
เป็นการวางแผนการใช้ชีวิตที่ดีพี่ไอดอลเลย
เหี้ยไอ้เด็กพวกเด็กเหี้ยแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ตังมา stream วันนี้กูรอกด sub เลยเจ็ดแม่มาวันเดียว สัตว์นะกูเข้าใจเพื่อนแต่ถ้าเราจะใช้ชีวิตเป็นคนดังมันใช้ชีวิตลำบากเว้ยมันจะไปไหนมาไหนลำบากไง
ใช่เพื่อนใช่ใช่
ใช่ปะ เออแต่มันจะเฮียทำอะไรมันจะเป็นดราม่าไปหมดไงกูเข้าใจอยู่ไอ้เฮียตังดูดบุหรี่มั่งตังต้มใบมั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าไงกูเข้าใจเพื่อน
ใช่พี่เป็นการวางแผนการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่เอ้ยแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เออ กูเลยแบบ เห็นปะล่ะ การลงคลิปของกูจะแบบลงวันเว้นสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยลงอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
เฮียซึ่งตีนยัดแม่
ใช่ พี่บางทีก็3-4 เดือนนะพี่
stream วันเดียว ไอ้เฮียมัน stream วันเดียวมันได้คลิปเป็นปีอ่ะมันได้คลิปทั้งปีอ่ะกูเชื่อแม่งเลย
คือตอนไหนที่รู้สึกว่าเริ่มดังเกินไปไงพี่ผมก็จะหายไปสักประมาณ4-5 เดือนอะไรเงี้ยแล้วให้กลับมาลงอีกทีคลิปหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวมันจะ
อืมใช่
ฉุดไม่อยู่
พอหลังจากกลับมา4-5 เดือนปุ๊บพอลงคลิปไปคลิปหนึ่งปุ๊บก็จะหายไปอีกสัก3-4 อาทิตย์แล้วเข้ามาลงอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่เวลาลงถี่นี่ก็ถี่ยาวเลยนะถี่ไม่หยุดเลยนะลงทีอ่ะพอเริ่มดังปุ๊บก็นะเริ่มหยุดเริ่มหยุด
เออเริ่มจะมีคนดูหน่อยแบบคนดูเยอะหน่อยนี่เอาแก้ว
เออ เดี๋ยวมัน ใช้ชีวิตลำบากไง
เหี้ย คนเขาก็แบบว่าเออเตรียมตังค์รอกด sub ไว้สัตว์มาวันเดียวเฮียกระดิ่งไม่ดังไม่แจ้งตรงแจ้งเตือนไอ้เฮียตายแล้วมั้ง เฮ้ยน้องๆครับคอมพี่พังครับนู่นงี้งั้นเฮียคอมใหม่มายัดแม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย
พอแคปชั่น
กูเข้าใจคุณ
ตอนซื้อคอมมาใหม่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะกลับมาลงคลิปเลยนะครับน้อนๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่น็อต
เออไอ้ตังเฮียมึงไม่กลับมา stream วะ stream Free Fire เนี่ยกำลังดังคอมกูไม่ไหวเพื่อน คอมกูยังแหลกเพื่อน เป็นงั้นไป
เหี้ย
ไอสัตว์นี่มึงเผาพี่กูเหรอ
เออเกินไปว่ะ
เห็นไหมเนี่ยแม่ง
แม่มา stream วันเดียวกูเห็นเล่นฟรีบีวันเดียวอ่ะหายหายเหมือนเดิมไอ้เหี้ย stream ยัง stream อยู่ในดิสไอ้สัตว์
เออในดี stream ทุกวันอ่ะ
กูไว้ใจมึงเลยนะกูมีอยู่ดาวเดียวนะรหัสหลักกูมึงรู้ปะ
อ๋อเนี่ยรหัสหลังมาเหรอเฮ้ยไม่ต้องกลัวกู
เออ
ใช่พี่
แบกไหวกูแบกไหว
จริงเพื่อนไม่งั้นกูไม่เอาก้าวเข้ามาหรอกเพราะกูมีอยู่ดาวเดียวกู
เออ อันนี้กูไป
ยังไม่ได้เก็บดาว
คอมแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยกูยังจำได้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
กูเล่นไงออมกูเล่นไงออมมานานไงเออแต่กูเข้าใจเว้ยแบบถ้าฝีมือมึงอยู่แพทแต่มึงมาเล่นคอมมันก็กระไรกระไรอยู่อะถูกปะล่ะ
อ๋อเหรอ เอ้ยฝีมือกูอยู่คอมมานเดอร์ฝีมือกูอะถ้าฝีมืออะถ้าให้กู
จริงเพื่อน
เออ
เออกูไม่อยากไปเล่นกับพวกแพทไงน่าเบื่อไอ้เหี้ย
ตอน ไว้สัตว์
อันนี้เสร็จยังครับเนี่ย
มึงฟังไงสัตว์ฮีโร่ฮีโร่มีเป็นร้อยตัวพี่กูเล่นอยู่สามตัวแค่นั้นแหละฮีโร่มีเป็นร้อยตัวพี่กูเล่นอยู่สามตัว
อัปเดตเสร็จยังครับเนี่ย
คือจะเป็นปรมาจารย์สามตัวนั้นอะ
อันนี้อัปเดตยังครับอัปเดตเสร็จยังครับเนี่ย
เอาได้เสร็จแล้วเอาได้เสร็จแล้ว
อะไรอะเล่นสามตัวขึ้นคอนแล้วเป็นเฮียอะไรอะ
เออทำไมอะ
เล่นเทลอย่างเงี้ย เออ เล่น3,000เกมนี่เทลไปแล้ว2,000เกม
เสียเสียมา
ไอ้นี่คือที่ชวนเล่นมาชวนมาชวนเล่น ROV นี่คือทำไมเนี่ย
อืมไม่ออกเหรอ
เรียบร้อย
ในทริปนี้ถ้ากูไม่แบนมึงเอาโหถ้ากูไม่แบนมันก็แบนนั่นแหละไม่มีอะไรกลางพี่ carry นี่เป็นตัวอะไรพี่
เอ็งอยากให้พี่เล่นอะไรอ่ะทั้งหมดอ่ะพี่ยังตึงๆอยู่อะเดเฮ้ย
เอาเทลดีกว่า เอาเทลดีกว่าพี่เทล
ไปดีสัตว์ <laughs> แล้วไอ้ยี่นี่เล่น carry ทำครัวอะไรเนี่ยไอ้ที่น้องมันแย่งกูเล่นน่ะ
เดี๋ยวมันเอามาเปลี่ยนพี่
<laughs> ไม่ใช่ก็เดี๋ยวมึงเอามาแลกไงมันเป็นเหมือนนักแข่งไงไม่เคยเห็นเหรอเปิดเทลมาก่อนอย่างเงี้ยถูกปะ
ไม่เคยดูไอ้เหี้ยอาจจะเล่นตัวอะไรอ่ะ
เอาเหมือนเอามึงไปดูแบบเขาจะกดแบบกดฮีโร่ที่แบบว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอ่ะมาก่อน
ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็เหี้ยแล้วจะเล่นอะไรอ่ะจะได้เรื่องง่าย
พี่มีด้วยเหรอพี่ผมถามจริงๆพี่มีตัวมันเหรอ <laughs> พี่เรียกเขาอ่ะ
เอ้ยมีดีน้องนั่นสรุปกูเล่นอะไรเล่น offlane เหรอ
มึงเล่น carry นั่นแหละเดี๋ยวมึงค่อยตัวเปลี่ยนกู
อ่ะแล้วให้กูอะไรอ่ะเอาจะเอาตัวอะไร
เหมือนมึงพูดเหมือนเขามีแบบเป็นร้อยตัวไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยว
เออมึงจะเอาตัวอะไร
กดโอเมนมาดิโอเมนโอเมน
โอเมนไม่มี
มีป่ะ เออเฮียนี่ก็ได้สัตว์เอามาเลย วายเอ้ย
มึงแบบคือแบบมึงเลือกได้ผิดคนมากอะไอ้เหี้ยรู้ปะไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่พี่ตังผมเล่นกบพี่รู้มืออยู่พี่รู้มืออยู่
อะไรพี่ตึงน้องจริงๆพี่อยู่คนเดียวก็ได้เลยนะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าพี่ผมกลัวพี่มันจะปั๊มเอ้ยผมกลัวมันจะไอ้นี่พี่จะเกิดเกินไป
กลัวกูปั๊มมันเหรออ๋อมึงจะมาแย่งรัดกูคิวใช่ไหม
ใช่คือ ใช่คือแบบคือถ้าคือมัน2-1ใช่ป่ะพี่คือถ้า2-1คือพี่ก็จะยิงสองตัวเลยไงพี่คือแบบผมกลัวมันจะนี่ไง
อ๋อเดี๋ยวมันขาดไป
ใช่
เข้าใจพูด
เดี๋ยวคอนดาวเดียวเขาจะ easy เกินไปไงเดี๋ยวมันเขาจะได้ดาวสองง่ายเกินไป
ไอ้คอมนี่เกาะเพื่อนขึ้นมาครับเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยเอมิลี่เนี่ย
จริงเพื่อนกูต้องเล่นตัวฟรีอยู่เลยเนี่ยแต่กูเล่นมาด้วยตัวเองนะเว้ยกูไม่ได้ให้เพื่อนเล่นให้ขึ้นมาคอมอ่ะ
มึงเล่นด้วยตัวมึงเองแต่คือมึงเกาะเพื่อนขึ้นไง
ไอ้เหี้ยนี่มึง
จริงจริงเพื่อนอันนี้จริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงแปลกๆอะพี่น็อตทำไมมึงดูถูกพี่กูจังวะไอ้สัตว์
ไม่กูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงนาคอส
อ๋อแล้วไปนึกว่าพี่กูเขาเล่นมาด้วยฝีมือครับเขาไม่ได้ใช้เว็บไม่ได้ใช้เพื่อนไม่ได้ใช้ใครเล่นให้ครับ
เออไอ้สัตว์
เหี้ยยังแม่อันนี้คอมเว็บขั้นเทพปะครับเนี่ย
อะไรวะเนี่ยมันปิดยังไงวะปิดปุ่มไอ้สัตว์หนึ่งละน้อง ปุ่มปิดละมาเวลาแม่งตายไอ้เหี้ยโอ้เจอเหี้ยแวนด้วย easy โบอะไรอย่างเงี้ยแบบกูตบล่วงเลยอะ โอ้โอ้ คีแวนเกือบแล้วมึงสัตว์
เป็นไงพี่ได้มังกรได้โคตรตึงอ่ะ
เออ
คือแบบคือแค่พี่มาแม่งก็เดินหนีอ่ะ
ใช่เออคิกซี่มาน้อง นี่ไงเจอลูกศรกูไปเฮีย
โคตรตึงอ่ะพี่ แม่งหายไปครึ่งหลอดแรงจัด
เออ
เธอออฟเธอ
เฮ้ยมึงก็โหเฮ้ยมึงก็ค่อยๆกดมาหน่อยดิมึงจะกดอะไรขนาดนั้นนะเฮียมึงก็รู้อีกว่ามึงป่าเถื่อน
นี่สัตว์ยิง skill แล้วหนีนี่ โอ้ย เอ็งถ้าเอ็งมาเร็วกว่านี้นะมันตายแล้วเนี่ย เอ็งไม่เข้าแก๊ปไง นี่ โอ้
ไม่เชื่อดีแวนไม่ตายเหรอเฮ้ย
เออก็ไอ้เหี้ยเอ้ย กูตั้งปุ่มอะไรวะเนี่ยฟิกเนี่ย
พี่นอนพี่เตรียมเลยศูนย์ดาวเลยมึงอะ
อะไรสัตว์ เฮียถ้ากูเล่นโทรศัพท์มันโดนกูหนักแล้วไอ้เฮียมาแล้วเพื่อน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  มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ไงไอ้สัตว์กูมาทีหายไปเป็นศพไอ้เหี้ย
จริงพี่
อุ้ยโดนกูอย่างแรงบอกเลยเมื่อกี้คิกซี่กลับบ้านเลยอ่ะ
พี่ พี่แวนอย่างนี้พี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตั้งชื่อพี่เดี๋ยวผมรวบให้พี่เดี๋ยวผมรวบให้
มาแล้วน้องมาแล้วน้อง
นี่พี่ผมรวบพี่
โอ้
นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย ลวกขี้อะไรอ่ะเนี่ย
ผมรวบแวนเนี่ยพี่
ไม่หัดดูต้นทางก่อนเลยเนี่ยเย้ยเอาปลายทางซะแล้วไม่ดูต้นทางเลยแม่งมารวบกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งใครทำพี่กูไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอเฮียเดี๋ยวผมล้างแค้นให้แป๊บนึงพี่
เออเอาดิน้องมันเหิมเกินกับพี่วะ โอ้ โอ้น้อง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 
พี่ไหวพี่ไหวไหวนี่ไงนาคอสมานี่ไงนี่ไง
มาดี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 ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ยไม่ได้ด้วยเมื่อกี้กูยืนเป็นแทงให้แล้วอ่ะยืนอย่างนานอ่ะ
นี่ไง จริงพี่คือผมเห็นพี่ยิงจนธนูหักอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอมิลี่แม่งไม่ค่อยมีบทเลยว่ะไอ้เหี้ยไหวปะวะ
เออเอมิลี่พูดหน่อยดิเอมิลี่
เออ
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรไม่ออกอยู่แล้วดูสกอร์ดิเฮีย1-3-1ไหวเหรอพูดอะไรอ่ะ
ไหวปะวะ <laughs> ไหวปะวะเอมิลี่ฮะ
ไม่ไหวเพื่อนกูไม่ไหวแต่กูเฮียแล้วลำพังเนี่ยมึงดูดิตัวกูวิ่งมาเปล่ากูไม่ได้ถือธนูด้วยมึงคิดดูดิ
หมัดรุ่นรุ่นพี่หมัดรุ่นรุ่นบอกมันไป <laughs> หมัดรุ่นรุ่น
เออตั้งปุ่มอยู่
พี่ทำพี่ไม่เคลียร์คลิปเหรอพี่
สมาชิก
อ๋อตั้งปุ่มอยู่
ตั้งปุ่มอยู่น้องตั้งปุ่มอยู่ คือที่ยังไม่ตึงก็เพราะตั้งปุ่มอยู่ไง
จริงพี่คือถ้าพี่ตั้งปุ่มจนช่ำจนแบบจนเข้ามือปุ๊บคือแม่งไม่มีใครไหวอ่ะ
ใช่โดนกูเรียงตัวถ้ากูพิมพ์เลยปะกูเอาเรื่องกูเริ่มชินละเรื่องเอาจริงละเดี๋ยวกูพิมพ์เลยปะ
จริงพี่
เป็นไงเฮียกูยิงธนูขู่ไปหนีเลยไอ้สัตว์ไอ้ล่างไง
จริงพี่ล่างไม่ใช้หมดเลยเนี่ยไม่ใช้ทุกอย่างทั้ง flicker ทั้ง ulti เลยเนี่ย
พี่เอาบนให้น้อง ไอ้นาคอสมารอรับกูหน่อยดินาคอสไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้สัตว์
โคตรไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนาคอสเหรอพี่
ป้อมแตกนะ ป้อมแตกนะ
เออ
ป้อมแตกนะไอเออใช่นาคอสไรประโยชน์ไอ้เหี้ยคือแบบไม่ดูแบบไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เหี้ย จริง
คือเมื่อกี้มันควรมาซ้อนกูแล้วเมื่อกี้
โอ้เพื่อน
เออแม่งไม่ค่อยเข้าเก็บเลยเหี้ยให้กูสอนดูแมปปะไอ้สัตว์
เอวลงไปล่างสิไอ้ควาย
ธนูมันสั้นวะ ได้เลยเพื่อนมากูจะมาเก็บศพไงไอ้เหี้ย
จริงเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูดูดิกูมาทีหนีหมดเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้ยังหมาเจอกูมา
พี่น็อตออกของอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งมันคือไม่ออกของพี่ตังอะแบบไม่มี damage อะเอาแบบเอาเป็นของแท้งอะเพราะ damage มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วกูจำได้พี่ตังบอกกูมา
เอ อ ใช่เหี้ย
ไอ้โง่ๆอย่างนั้นจะมาสอนกู
โอ้ยังโหดเลยออกของแท้งน้อง
จริงพี่
มึงไม่เล่นแทงอ่ะมึงไม่เล่นแทงอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่ damage มันแรงอยู่แล้ว
ถ้ากูจะรีดให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะกูดูจากทรงแล้วกูเหมือนต้องเป็น fighter ด้วยและเป็น carry ด้วยเว้ยมึงเข้าใจ feel กูว่าตายเนี้ย
โอ้ โอ้ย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 เกือบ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 โอ้ยโอ้ยอะไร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 โอ้ยกูหลบกูหลบดิจิตอลกูหลบดิจิตอล
ดูดิ ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
โอ้ยกูโดนมังกรฆ่าไอ้เหี้ย
ป่ะกูบอกแล้วเหมือนกูต้องออกเป็นทั้ง fighter และทั้ง carry เว้ยเห็นป่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่ถนัดไงกูเล่นในคอมอะเพื่อนใจเย็นดี
เออกูว่า
เออถ้ากูเล่นในโทรศัพท์มันตายแล้วไอ้เหี้ยโดนกูเปาะเปาะเปาะหลับ
โอ้โห
โอ้ตายหมดเลยเหี้ยทีมสัตว์ดูตัวตึงไอ้เหี้ยมากูเปิดหมวดเอาจริงละ
หมดเกมเมอร์ใช่ไหมพี่ใช่ปะ
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่สัตว์เป็นไงเจอ ulti กูหนีเลยไอ้เหี้ย
หน้าอันติหรือตดอะพี่
ulti น้อง ulti น้อง
จริงพี่จริงแม่งอย่างแรงจัดอะ
มึงไม่ประชดเหรอไอ้สัตว์
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่พี่
ไอพี่หิวกลางว่ะกลางโดนกูหน่อยละ
พี่ตังกูดักหน้าแค่นั้นแหละไอพี่ตังกูโดนตาย
โอ้แม่ง เหี้ยไอ้สัตว์ ไปโดน skill แรกแม่งก่อนอีกอุ้ย แม่งไม่เหมือนในความคิดเลยเหี้ย
ไอ้คลิปสีธนูมึงเอาดิไอ้คลิปดิ
เฮ้ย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 
คลิปถือธนูเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ในศาสตร์คนไอ้เหี้ยนี่มึงพูดดีๆดิ
เอ อไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยหนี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 เป็นไงสัตว์เจอกูเปิดวงพิฆาตไอ้เหี้ยหนีกู
เย็ดแม่ยิงแรงกว่าคลิปหน่อยเดียว
สัตว์ ไอ้นี่คนดูหมิ่นกูเลยพัดดูดิ
เออจริงไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นไรวะ
เออไอสัตว์น่ะจะตายแล้วเห็นไหมเห็นไหมดูซิลจะตายไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยมันหลบอยู่ในป่าใครจะไปเห็นน่ะอะมึงเห็นเหรอคนในป่ามึงบ้าเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่โอ้ยไม่รู้หลักการเลยไอ้สัตว์นี่
มึงโป๊ป่ะเออมึงถ้ามึงเห็นน่ะมึงบอกมาดิมึงเห็นนะไอ้เหี้ย
เออที่พี่ตังกูไม่ได้เล่นโปรนะไอ้สัตว์
เอออ๋อเอมิลี่ไม่กันบ้านอะเอมิลี่เฮ้ยไหวปะเนี่ยน้อง
เอ้ยไอชีฟถือธนูมึงไปปลดอันติมันดิเฮียมึงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วตอนเนี้ย
นี่ไง มันกำลังจะโดนกูเล่นแล้วไอ้เหี้ย
จริงเพื่อน
นี่มันเริ่มละเริ่มแหลมละเริ่มแหลมละกูแรงกูแรงมากกูแรงมากเพื่อน กูแรงมากโอ้ นี่เป็นไงเถนแบบเลือดหายไปครึ่ง
อุดแล้วก็
ยิงอยู่น้อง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  โอ้ยิงอยู่น้องยิงอยู่น้องยิงอยู่น้อง โอ้ยเกือบตายเหี้ยเป็นไงเอากูไม่ลงไอ้สัตว์ตึงเปียะไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
ไม่สวยเพื่อนโอ้โหเชี่ยสวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้โห
มาดิ
อุ้ยอุ้ย
มาดิเหี้ย
นี่ไง 2 เม็ดไอ้นี่เอาดี
โอ้แม่งเอ
เรียบร้อย้
ยสัตว์ เรียบร้อยเหี้ยพัดโดน
บังไม่ได้ตามบังไม่ได้ตาม
พี่นาเขาลดก่อนให้นาเขาดูเรียบร้อยนะเขากูแตกไอ้คิกซี่ไม่แตกว่ะเอ้าพี่ตังกูตาย
ไปตั้งแทงดีกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้เลยเพื่อน
รอคิกซี่มา
easy โบ easy โบ
ไอ้เหี้ยเขาไม่มาเอาดากันไอ้สัตว์ดียัดแม่เทวเอากับกูไอ้เหี้ย
เออมันเหลือเยอะกลับกันดีกว่า
มันอยู่บนเยอะนะ
ขอคลิปกองนี้ก่อนละกันกลับแล้วจ้า
เอ๊ะไอ้นี่มันเหล่าหัวหน้าคีมด้วยว่ะเพื่อนกู
ไอ้นี่หมิ่นนะไอ้
ที่ต้องโดนตบปากทีแล้วกูว่าเดี๋ยวมันจะหลายรอบเกินไปละ
ใช่
เออแล้วเอาไปทำไมอะภาระก็ไม่มีโอ้ให้ตัวแบ่งกูดิ
<laughs> ภาระก็ไม่มี
ไอ้เหี้ย
เพิ่งเอาบนนี้เนี่ย
20 วิมีเดี๋ยวเรา20 วิมีฟีก่อนในบังเดี๋ยวเขาเล่น
เป็นไงไอ้สัตว์หายจ่อยไอ้เหี้ย มันช่วยแวร์หน่อยไอ้เหี้ย นี่ไงช่วยแวนไอ้สัตว์ตายซะไอ้เหี้ยเฮ้ยป้อมแต่ป้อมคิดที่บ้านคิดที่บ้านไอ้เหี้ย นี่สัตว์ป้อมแตกซะไอ้เหี้ย
มิลลี่คืออะไรมิลลี่
ก็คือกูเอาแวนกับพิกซี่ให้ไงน้องพี่มึงที่เหลือก็ฝากจัดการได้ไง
โคตรสวยตึงพี่
แล้วกลัวจบแล้วกลัวจบแล้วกลัวจบ
นี่ไง
เดี๋ยวอย่าตายนะไอสัตว์มึงต้องจบให้ได้นะมึง
ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อน
เออ
ได้พี่จบได้จบได้พี่จบ
สวยเทล
วู้ ไอ้เหี้ยต้องให้กลัวจริงไอ้สัตว์เหี้ย
มึงไอ้สัตว์ใครจะชนะเพราะใครชนะเพราะเทล
ใช่เหี้ย
กูถามหน่อยถ้าเมื่อกี้เทลไม่ยิงบ้านใครจะชนะ
ไอ้สัตว์เห็นไหมกูเอา3ป้อมเลยนะ ชนะเพราะกูนะ
จริงเพื่อน
จำไว้ไอ้สัตว์
เยอะเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนตัวก่อนเพื่อน
เฮ้ยเปลี่ยนทำไมตัวหลักนี่แหละ
จริงเพื่อนมึงตึงด้วยแหละเดี๋ยวกดอีกทีนึงเพื่อความชัวร์เอาใหม่ดิ
ได้เลย
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองคนไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.